สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูนุ่นในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูนุ่นจะพาไปเรียนรู้นะคะในเรื่องการเขียนเรียงความค่ะ ซึ่งในใบงาน on hand เนาะที่ครูนุ่นให้ไปนั้นก็ให้นักเรียนเขียนเรียงความกันด้วยเนาะนักเรียนสามารถเรียนรู้แนวทางการเขียนเรียงความจากในคลิปนี้ แล้วนำไปทำในใบงานได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาดูกันที่ส่วนประกอบของเรียงความค่ะ เรียงความนี้นะคะ มีส่วนประกอบอยู่ทั้งสิ้น 3 ส่วนด้วยกันค่ะ 1 ก็คือคำนำนะคะ 3 ส่วนหรือ 3 ย่อหน้านะคะคำนำแล้วก็อะไรเอ่ย เนื้อเรื่องนะคะ และส่วนที่ 3 ก็คือสรุปค่ะ นะเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันทีละส่วนเลยว่ามีลักษณะหรือวิธีการแนวทางการเขียนเนี่ยเป็นอย่างไร คำนำนะคะเป็นการเปิดเรื่องค่ะนักเรียน เปิดเรื่องนะคะหรือเปิดประเด็น เพื่อบอกให้รู้ว่าจะเขียนอะไร จะเขียนเรียงความเรื่องอะไร เพื่อเร้าความสนใจ ครูนุ่นขอไฮไลท์คำว่าเร้าความสนใจ และชักนำให้ผู้อ่านเนี่ย สนใจที่จะอ่านเนื้อเรื่องต่อไป ก็คือในเรียงความ สมมุติว่าคุณนุ่นเป็นผู้อ่าน จะตรวจเรียงความของนักเรียน คุณนุ่นก็ต้องเริ่มอ่านจากคำนำมา ถ้าคำนำไม่น่าสนใจ คุณนุ่นก็ไม่อยากจะอ่านเนื้อเรื่องต่อเนาะ แต่ถ้าคำนำน่าสนใจ โอ้โห อยากจะรู้ซะละว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไง คำนำนี่เกริ่นมาซะแบบน่าอ่านต่อมากเลยนะคะ ซึ่งคำนำนี้นะคะจะมีประมาณ 3-4 บรรทัดก็ได้เนาะ จะสอดคล้องหรือจะแบบว่าจำนวนบรรทัดเนี่ยจะพอๆกับสรุปนะคะ อย่างที่คุณนุ่นเคยสอนในห้องเรียนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะว่าคำนำเนี่ยมีการขึ้นต้นแบบไหนได้บ้าง หนึ่งเลยก็คืออาจจะเริ่มต้นด้วยการยกคำพูดหรือสุภาษิต นะ หรือคำพังเพย หรือคำคม หรือจะเป็นบทร้อยกรองก็ได้ที่น่าสนใจอ่ะเอาขึ้นมาเลย ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะเขียนเรียงความด้วยนะ 2ก็คือพยายามเขียนโน้มน้าวชักจูงให้ผู้อ่านเนี่ยคล้อยตามให้ได้ ให้เขาแบบอยากติดตามต่อมากเลยว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะ ข้อ 3 ค่ะ กล่าวให้เกี่ยวข้องกับประเด็นที่จะเขียนเพื่อนำเข้าสู่เรื่อง นี่ให้เกี่ยวข้องนะคะกับประเด็นที่จะเขียนนะคะ เป็นการนำเข้าสู่เรื่อง ถ้าเราจะเขียนเรื่องโรงเรียนของฉัน แต่เราขึ้นคำนำเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน ก็ไม่เกี่ยวข้องเนาะกับประเด็นหัวข้อเรื่องเลย นี้ก็ไม่ใช่นะคะ ข้อ 4 เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถาม อย่างการบ้านนะคะ หรือใบงานที่ครูนุ่นให้นักเรียนไป ให้เขียนเรียงความเรื่องโรงเรียนของฉัน นักเรียนอาจจะเริ่มด้วยการตั้งคำถามให้กับผู้อ่านเลยว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าแม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิต ในชนบท หรือวิถีชีวิตภูมิปัญญาชาวบ้านมากกว่านักเรียนในเมือง ทำให้ผู้อ่านอยากจะรู้แล้วว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องนี่จะเป็นยังไงนะ เขาจะนำเสนอเกี่ยวกับภูมิปัญญาของนักเรียนไปในเรื่องอะไรบ้างนะอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คุณนุ่นยกตัวอย่างนะ ว่าคำนำจะมีการขึ้นต้นด้วยแบบใดบ้างเนาะ ต่อไปเข้าสู่เนื้อเรื่อง เดี๋ยวขอย้อนนิดนึงนะคะว่าคำนำไม่ได้มีจำนวนบรรทัดหรือเนื้อหาเยอะนะคะ เพราะในคำนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปเนี่ยใน3ส่วนนี้ ที่จำนวนบรรทัดจะเยอะสุดคือเนื้อเรื่อง ส่วนคำนำหรือสรุปนะคะ ก็จะมีน้อยลงมานะคะ สมมุติว่าคำนำและสรุปมีประมาณ 3-4 บรรทัด เนื้อเรื่องก็อาจจะมี 7-10 บรรทัดหรืออะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเนื้อเรื่องเยอะๆ คำนำก็ยาวขึ้นมาได้นะคะ เรามาดูย่อหน้าหรือส่วนที่2กันบ้างก็คือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเนี่ยแหละค่ะ เป็นส่วนสำคัญของการเขียนเรียงความเลย ผู้เขียนจะต้องนำเสนอความรู้ ความคิด ความรู้สึกหรือทัศนะของผู้เขียน แต่การเขียนนั้นๆไม่ใช่ว่าเขียนสเปะสปะเนาะ ต้องมีการจัดลำดับความคิดให้เป็นระบบตามโครงเรื่องด้วยนะคะ ซึ่งเราจะทำการวางโครงเรื่องไว้ก่อนนะคะ ว่าแต่ละย่อหน้าจะเขียนประเด็นอะไรนะคะ และให้ใช้ภาษาแบบเป็นทางการด้วยนะคะ ซึ่งตามใบงานที่ครูนุ่นให้ไปเนาะ ครูนุ่นก็จะให้กระดาษเปล่าๆไปเพื่อให้นักเรียนทำ mind mapping เพื่อเป็นการวางโครงเรื่องไว้นะคะ ว่ากรอบความคิดหรือประเด็นที่นักเรียนจะเขียนลงไปเกี่ยวกับโรงเรียนของฉัน นักเรียนจะเขียนในประเด็นอะไรบ้าง นะคะ ก็ตัวอย่างก็คืออย่างเช่นมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งเนาะ ที่ครูนุ่นให้นักเรียนไป นักเรียนก็ขึ้นกลางหน้ากระดาษไปเลยนะว่าโรงเรียนของฉัน สมมติว่าครูนุ่นเขียนแบบตัวอย่างให้ดูนะ นักเรียนก็แตกความคิดออกมาเลยว่านักเรียนจะพูดถึงประเด็นอะไรบ้างในเรียงความของนักเรียน สมมติจะพูดถึงประเด็น กีฬา ประเด็นอะไรดีคะ สนามเด็กเล่น สมมตินะ ประเด็นอะไรอีก ประเด็นวิชาที่ชอบนะ แล้วก็ประเด็นอะไรอื่นๆได้อีกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนประธานนักเรียนอะไรต่างๆ แล้วแต่เลยนักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์หลากหลายมากกว่านี้นักเรียนก็เขียนไปเป็นกรอบก่อน เป็นโครงร่างก่อนนะคะ นั่นคือหน้ากระดาษที่ครูให้นักเรียนเขียนนะคะ และหน้ากระดาษในใบงานถัดไปก็จะเป็นเส้นๆมาให้ ตรงนั้นแหละค่ะนักเรียนถึงค่อยเขียนเป็นเนื้อหาบรรยายออกมา เนาะ เรามาดูซิว่าจุดประสงค์ของเนื้อเรื่องเนี่ยเราสามารถถ่ายทอดโดยมีจุดประสงค์ใดได้บ้างหนึ่งก็คือสามารถให้ข้อเท็จจริงได้ สามารถให้ข้อเท็จจริงได้นะคะ ก็คือ เราจะนำเสนอเอามาจากชีวิตจริงเลยก็ได้ ที่เราเคยเจอมาประสบการณ์ที่เราเคยพบเจอในโรงเรียนเราก็ได้นะคะ ไปในแนวทางโน้มน้าวใจก็ได้ว่าโรงเรียนเราแม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่มีดีอย่างนั้นมีดีอย่างนี้ ได้เรียนรู้ต่างๆอะไรนั่นต่างๆนานาอย่างนี้ก็ได้ ให้ความบันเทิงจะเป็นไปในเชิงสนุกสนานก็ได้ว่า เมื่อมีกีฬาสี ที่โรงเรียนเนี่ยฉันและเพื่อนๆก็ได้ร่วมกันแข่งขันกีฬาและได้ มีการเล่นกีฬาพื้นบ้านที่สนุกสนาน มีการทาแป้งที่หน้าอย่างนี้แล้วก็อธิบายได้เป็นการให้ความบันเทิง เป็นในแนวทางสนุกสนานก็ได้ หรือส่งเสริมความรู้และพัฒนาความคิดก็ได้ นะคะ และมาถึงขั้นสรุปแล้วค่ะนักเรียน ถึงขั้นสรุปแล้วเนาะเมื่อกี้ คำนำเนื้อเรื่องนะคะ ก็ต้องมีสรุป สรุปนะคะ เป็นส่วนที่สรุปเนื้อหาสำคัญของเรื่อง ควรมีเพียงย่อหน้าเดียวนะคะ เป็นการกล่าวย้ำประเด็นสำคัญ ย้ำจุดประสงค์หรือข้อคิดหลักของเรื่อง เป็นการสรุปความคิดที่กระจัดกระจายอยู่ให้เป็นความคิดที่หนักแน่นขึ้น สรุปก็คือว่าเรา บรรยายเนื้อหาในส่วนของเนื้อหาว่าอย่างไร เราอาจจะสรุป มาเป็น บรรทัดสั้นๆ ข้อความสั้นๆ กระชับกระชับก็ได้ นะคะ แต่เขาก็จะมีอีกว่าเราสามารถสรุปโดยวิธีอื่นได้อีกไปดูกันค่ะ เราสามารถสรุปได้อย่างไรอีก หนึ่งก็คืออาจจะเป็นการฝากข้อคิดได้ โดยใช้ถ้อยคำสั้นๆ แต่ก็แบบความหมายกินใจมากเลยแบบฟังแล้วแบบอุ๊ยอ่านแล้วตาตึงเลยจำเรียงความของเด็กหญิงคนนี้ได้แม่นยำเพราะว่าเด็กหญิงคนนี้มีการฝากข้อคิดไว้ตรงสรุปได้กินใจมากอะไรอย่างนี้นะคะ สองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะจะฝากข้อคิดก็ ขอให้อยู่ในกรอบหรือประเด็นในเรื่องที่นักเรียนเขียนนะคะไม่ใช่ว่าคนละทิศคนละทางคนละเรื่องเลยเนาะ ข้อ2สรุปด้วยคำคมสุภาษิตหรือบทร้อยกรองก็ได้แต่ก็ขอให้เกี่ยวหน่อยอย่างเราโรงเรียนของฉันถ้านักเรียนพูดถึงเกี่ยวกับการศึกษาการเรียนความรู้อะไรเงี้ยก็มีคำคมสุภาษิตหรือบทร้อยกรองหลากหลายอยู่นะคะ และข้อ3นะคะสรุปด้วยการตั้งคำถามให้ผู้อ่านเนี่ยเก็บไปคิดทบทวนก็ได้เนาะ อ้าว4ค่ะสรุปด้วยการให้คำตอบเพื่อตอบคำถามที่ตั้งไว้ในคำนำเหมือนที่กับหัวข้อคำนำเมื่อกี้นี้เนาะที่เราอาจจะขึ้นคำนำด้วยการตั้งคำถามให้กับผู้อ่านเนี่ยได้ลองหาคำตอบดูนะคะถ้าเราขึ้นคำนำด้วยการให้คำถามไว้แล้วทิ้งคำถามไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นสรุปเราก็ต้องสอดคล้องกันนั่นก็คือเป็นการตอบคำถามที่เราตั้งไว้ในคำนำเนาะ ข้อ5ค่ะสรุปด้วยการชักชวนให้ปฏิบัติตามนะคะ ก็ไม่ยากเนาะเชิญชวนนะคะ ให้ทำในสิ่งที่มีประโยชน์ หรือเป็นการเชิญชวนโดยใช้คำคมคำอะไรก็ได้ แต่ต้องสอดคล้องกับเนื้อเรื่องนะคะ 6. สรุปด้วยการเปิดช่องให้ผู้อ่านคิดต่อไปเองโดยไม่เสนอข้อยุตินะคะ ก็คล้ายๆกับการตั้งคำถามไว้ คำนำเนื้อเรื่องสรุปนะคะ ผ่านไป เรามาดูหัวข้อหลักในการเขียนเรียงความที่ดีนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เขียนตรงตามส่วนประกอบของเรียงความเลย นั่นก็คือมีกี่ส่วนประกอบคะ มีทั้งหมด 3 ส่วนประกอบนะคะ ต้องมีให้ครบนะคะ นั่นก็คือ 3 ย่อหน้านะคะ คำนำ เนื้อเรื่องสรุปนะคะ และก็จะต้องทำไมคะ เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบด้วยนะคะ การเรียบเรียงเนื้อหาก็ไม่สเปะสปะนะ ข้อ 2 ค่ะ เขียนตรงตามโครงเรื่องที่วางไว้ทุกประเด็น ก็คือที่นักเรียนได้ทำ mind map อะไรไว้นะคะ เราก็ดึงตรงนั้นมาขยายความใส่ในเนื้อเรื่องของเรียงความเราได้ และก็ให้ตรงกับประเด็นหัวข้อเรื่องที่ครูให้ไปนั่นก็คือโรงเรียนของฉันใช่ไหมคะ ก็ต้องเขียนให้ตรงประเด็นด้วยนะคะ 3 ค่ะ เลือกสรรสำนวนโวหารให้เหมาะสม เนี่ยค่ะ ถ้านักเรียนจะนำคำสำนวนสุภาษิตคำคมข้อคิดอะไรต่างๆมาใส่เนี่ย ก็ควรจะให้สอดคล้องเหมาะสมกับเนื้อหาด้วยนะคะ ก็สามารถนำมาใส่ได้นะคะ พวกสำนวนโวหาร เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็สามารถจูงใจผู้อ่านเนี่ยคล้อยตามถ้อยคำที่เราเลือกสรรไว้ได้ด้วย ข้อ 4 เรียงความที่ดีต้องประกอบด้วยเอกภาพ สัมพันธภาพ และสารัตภาพ เอาละค่ะ เจอ 3 คำนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เอกภาพ สัมพันธภาพ และสารัตภาพ เป็นอย่างไรงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เรียงความที่ดีต้องมี 3 สิ่งนี้ค่ะ เอกภาพนะคะ เอกภาพก็คือแนวคิดจุดมุ่งหมายเนี่ยจะต้องทำไมคะ เป็นหนึ่งเดียว เนี่ยเน้นเลยค่ะ คำว่าเอกภาพนั้นก็คือเรียงความของเราจะต้องเป็นหนึ่งเดียว มีแนวคิดมีจุดมุ่งหมายที่จะเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ก็ให้มันอยู่ในกรอบเดียวกันนะคะ สัมพันธภาพล่ะคะ สัมพันธภาพก็คือเนื้อหามีความสัมพันธ์กันตลอดทั้งเรื่อง เนื้อหาสัมพันธ์กันตลอดทั้งเรื่อง สัมพันธ์กันตลอดทั้งเรื่องนะลูกนะ อย่างเช่น มาเนื้อหา3บรรทัดแรกกำลังพูดถึงโรงเรียน พอบรรทัดที่4ขึ้นมาออกนอกเรื่องซะแล้วไปภาวะโลกร้อน ไปเกี่ยวกับอะไรอะคะ น้ำป่าไหลหลากไปเรื่อยละ อันนี้ก็ไม่มีความสัมพันธ์กันตลอดเรื่อง คือเรียงความของหนูก็จะไม่มีสัมพันธภาพนะคะ สารัตภาพนะคะ สารัตภาพก็คือแต่ละย่อหน้าให้มีใจความสำคัญที่ชัดเจน แต่ละย่อหน้ามีใจความสำคัญที่ชัดเจนนะคะ เอาละค่ะ เนี่ยค่ะ 3 สิ่งนี้เป็นลักษณะของเรียงความที่ดีนะคะ ต่อไปเรามาดูกันที่ขั้นตอนการเขียนเรียงความค่ะ นักเรียนบางคนอาจจะเขียนเรียงความใบงานของครูนุ่นเสร็จไปแล้วก็ได้เนาะหนึ่งเลยก็คือขั้นตอนการกำหนดหัวข้อเรื่อง เรามีแล้วเนาะ2กำหนดขอบเขตของเนื้อเรื่อง และกำหนดขอบเขตของจุดมุ่งหมายให้เฉพาะเจาะจง นั่นก็คือที่ครูนุ่นให้ทำเป็น mind mapping เขียนโครงร่างไว้ก่อนนั่นแหละค่ะ ที่ให้หน้ากระดาษเปล่าๆไปอะเนาะ ข้อ 3 รวบรวมข้อมูลเพื่อใช้เขียนโครงเรื่อง เมื่อเราทำ mind mapping ได้ประเด็นหัวข้อแล้วนะคะ เราก็พยายามรวบรวมหาข้อมูลซิว่าในประเด็นสมมติว่าในประเด็น กีฬาอย่างเงี้ยเราจะกล่าวถึงอะไรดีอะให้แบบขยายความเกี่ยวกับประเด็นกีฬาในโรงเรียนของฉันนะคะ เงี้ยเนาะ ข้อ 4 จัดหมวดหมู่ความคิดเป็นหัวข้อสำคัญได้แล้วก็นำมาจัดวางเป็นโครงเรื่องแล้วก็นำมาลงมือเขียนตามรูปแบบ นะคะ หมดไปแล้วนะคะกับขั้นตอนการเขียนเรียงความจริงก็มี4ขั้น นั่นเองซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยนะคะครูนุ่นก็ได้ให้กระดาษแล้วก็มีเส้นให้เสร็จสรรพเลย และที่สำคัญนะคะ3ย่อหน้า3ส่วนคำนำเนื้อเรื่องสรุปนะคะ และก็เขียนให้มีอะไรคะองค์ประกอบทั้ง3อย่างคือเอกภาพสัมพันธภาพและสารัตภาพนะคะรับรองว่าเรียงความของนักเรียนก็จะน่าอ่านและได้คะแนนดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นเรียนเรื่องอะไรนั้นรอติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ